วิธีการเลือกโคเอนไซม์ คิว เท็น ในรูปของอาหารเสริมนะครับสามารถจะพลิกฉลากดูได้เลยนะ เพราะว่ามันมีอยู่ สอง ฟอร์มครับ ตัวหนึ่งชื่อว่า ubiquinol อีกตัวหนึ่งชื่อว่า ubiquinone ครับ ubiquinol เนี่ยเป็นฟอร์มของโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ active กินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ubiquinone เนี่ยครับมันเป็นตัวที่ยังไม่ active กินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายต้องเปลี่ยนจาก ubiquinone ให้กลายเป็น ubiquinol ก่อน ก่อนที่จะใช้งานได้นะครับ ubiquinol ก็มีข้อเสียนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของราคา ราคาของ ubiquinol เนี่ยก็มักจะแพงกว่า ubiquinone นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือว่า ubiquinol เองเนี่ยครับมี shelf life ที่สั้นกว่า คือโมเลกุลของมันเนี่ยมีความเสถียรน้อยกว่า ubiquinone โดยสรุปนะครับ จริงๆ ทั้ง ubiquinol และ ubiquinone เนี่ยสามารถจะกินได้ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าใครมองหาตัวที่พรีเมียมกว่าทาน ubiquinone เนี่ยก็โอเคมากนะครับ เพราะว่ามีการศึกษาว่า ubiquinone เองเนี่ยก็สามารถให้ดูแลสุขภาพองค์รวมของคนที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ที่มีสุขภาพดีได้โอเค ไม่ต่างจาก ubiquinol นะครับ